ในอดีต ณ เมืองหนึ่ง พระเจ้าเอสุการีกับปุโรหิตได้เป็นสหายรักกัน เพราะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วัยเยาว์ ทั้งสองหามีโอรสไว้สืบสกุลไม่ จึงปรึกษากันว่า ระหว่างเราสองหากใครมีบุตรชาย เราจะให้ครอบครองสมบัติของเราทั้งสองคน วันหนึ่ง ปุโรหิตเดินไปธุระ พบหญิงเข็นใจเดินอยู่บนถนน พร้อมกับบุตรถึงเจ็ดคน ปุโรหิตเข้าไปถามว่า นี่เจ้าทำอย่างไรถึงได้ลูกชายมากขนาดนี้ ดิฉันบวงสรวงเทวดาที่ต้นไทรจึงได้บุตรถึงเจ็ดคน นางตอบด้วยความเข้าใจเช่นนั้น ปุโรหิตจึงเดินตรงไปที่ต้นไทรต้นนั้น จับกิ่งไทรเขย่าพลางขู่ว่า เทวดาท่านไม่ยอมให้โอรสแก่พระราชาบ้างเลย มีอะไรบ้างที่ท่านไม่ได้จากพระราชาทุกๆปีมา พระราชาก็ทรงเอาเครื่องสักการะมาบูชาแก่พวกท่านมิใช่หรือ ท่านยังไม่ให้โอรสแก่พระองค์เลย หญิงเข็นใจนี้ทำอุปการะอะไรแก่ท่าน เหตุไรท่านจึงให้บุตรแก่นางถึงเจ็ดคน หากท่านไม่ให้โอรสแก่พระราชาบ้าง จากนี้ไปอีกเจ็ดวัน เราจะให้คนมาฟันต้นไทรสับให้เป็นท่อนๆเสียเลย ปุโรหิตมาตามขู่รุกขเทวดาเช่นนี้อยู่หกวัน จนถึงวันที่เจ็ดก็มาจับกิ่งไทรเขย่าแล้วพูดว่า รุกขเทวดาเอ๋ย เหลืออีกราตรีเดียวเท่านั้น ถ้าท่านไม่ยอมให้โอรสแก่พระราชาแล้วก็พรุ่งนี้เราจะสำเร็จโทษ รุกขเทวดาที่ต้นไทรถูกขู่เขย่าขวัญมาทุกวัน จึงหาทางรอดโดยไปหาท้าวมหาราชทั้งสี่แห่งสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา แจ้งความให้ทราบ แต่ถูกปฏิเสธว่าไม่สามารถให้บุตรได้ จึงไปพบเหล่าเสนาบดียักษ์ยี่สิบแปดตน ก็ถูกปฏิเสธอีก คราวนี้ไปพบท้าวสักกะเทวราช เข้ากราบทูลให้ทรงทราบ ท้าวสักกะทรงใคร่ครวญดูว่าพระราชาจะได้โอรสไหม ก็ทอดพระเนตรเห็นเทพบุตรสี่องค์ มีบุญมาก จึงตรัสเรียกมามอบเทวบัญชาว่า ท่านผู้มีนิรทุกข์ทั้งหลาย พวกท่านจงไปเกิดยังมนุษย์โลก ในพระครรภ์อัครมเหสีของพระเจ้าเอสุการีราชเถิด เทพบุตรเหล่านั้นพากันกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ พวกข้าพระบาทจะไปตามเทวองค์การ แต่ข้าพระบาทไม่ต้องการเกิดในราชตระกูลเลย จะขอเกิดในบ้านปุโรหิตแทน แล้วจะละกามออกบวชในเวลาหนุ่ม ท้าวสักกะจึงตรัสบอกความแก่รุกขเทวดา รุกขเทวดาดีใจ ถวายบังคมลากลับไปยังวิมานตนทันที วันรุ่งขึ้นปุโรหิตมาพร้อมบุรุษล่ำสัน บุรุษนั้นถือขวานเตรียมจะฟันต้นไทร รุกขเทวดารีบออกมาจากต้นไทรแล้วกล่าวว่า ช้าก่อนสิท่าน บุตรคนเดียวจะเป็นไรไป เราจะให้บุตรแก่ท่านสี่คนเลย เดี๋ยวสิ ข้าพเจ้าไม่ต้องการบุตรท่านโปรดให้แก่พระราชา ปุโรหิตแย้งขึ้น ไม่ได้ เราจะให้แก่ท่านเท่านั้น รุกขเทวดายืนยัน ถ้าเช่นนั้น ท่านให้ข้าพเจ้าสองคน ให้พระราชาสองคนเถิด ปุโรหิตเสนอ เราจะไม่ให้พระราชา จะให้ท่านผู้เดียวเท่านั้น แต่ท่านจะเพียงสักแต่ว่าได้นะ เพราะบุตรทั้งสี่จะไม่อยู่ครองเรือน จะออกบวชแต่หนุ่มทีเดียวละ รุกขเทวดาพูดจบ ก็รีบหายเข้าวิมานทันที เทพบุตรทั้งสี่ทยอยลงมาเกิดในครรภ์ของภรรยาปุโรหิตคนแรกได้ชื่อว่าหัตถิปาละถูกมอบให้นายควานช้างเลี้ยงไว้ คนที่สองชื่ออัสปาละถูกมอบให้คนเลี้ยงม้า คนที่สามชื่อโคปาละถูกมอบให้คนเลี้ยงวัว คนที่สี่ชื่ออชาปาละถูกมอบให้คนเลี้ยงแพะ เด็กทั้งสี่เติบโตมาแล้วมีรูปร่างหล่อเหลา งดงามอย่างยิ่ง ปุโรหิตได้เชื้อเชิญบรรพชิตทั้งหลายออกไปพักอยู่นอกพระราชอาณาเขต เพราะกลัวบุตรทั้งสี่ของตน เห็นบรรพชิตแล้วคิดจะออกบวช ดังนั้นทั้งสี่จึงเติบโตมาไม่เคยเห็นบรรพชิตเลย ทำให้ไม่ได้ยินคำอบรมสั่งสอนจากบรรพชิต กลายเป็นผู้หยาบช้ากล้าแข็งยิ่งนัก เที่ยวเบียดเบียนคนอื่นไปทั่ว จะไปที่ใดก็แย่งชิงเอาสิ่งของชาวบ้านทุกครั้ง จนเมื่อหัตถิปาละอายุ สิบหก ปี พระราชากับปุโรหิตติดตามดูอยู่ตลอด เห็นว่าบุตรคนโตเติบใหญ่สมควรได้ราชสมบัติแล้ว จึงปรึกษากันว่าถ้าบุตรเราได้รับอภิเษกแล้ว คงเป็นพระราชาที่หยาบช้ากล้าแข็งยิ่งขึ้นเป็นแน่ หากให้บรรพชิตเข้าเมืองมาในตอนนี้ บุตรเราคงจะดีขึ้นไม่น้อยเลย แต่ก็ยังเกรงว่าถ้าเขาได้เห็นบรรพชิตแล้วจะคิดออกบวชนะสิ ถ้าอย่างนั้นเราสองคนจะลองทดสอบดูก่อนก็แล้วกัน ทั้งสองก็แปลงเป็นฤาษีเที่ยวภิกษาจารไปจนถึงประตูบ้านของหัตถิปาละ หัตถิปาละเห็นบรรพชิตแล้วก็ยินดีเลื่อมใสเข้าไปใกล้ๆ นมัสการกล่าวว่า โอ้ นานเหลือเกิน ข้าพเจ้าเพิ่งได้เห็นพระฤาษีผู้ยินดีในคุณธรรม ผู้นุ่งห่มย้อมผ้าฝาด ปกปิดรอบกาย เพื่อมุ่งบำเพ็ญสมณธรรม ทรมานกิเลส ขอท่านผู้เจริญจงรับอาสนะ น้ำ ผ้าเช็ดเท้า และน้ำมันทาเท้าของข้าพเจ้าด้วยเถิดขอรับ ข้าพเจ้าขอต้อนรับท่านด้วยสิ่งของที่มีค่ามากเหล่านี้ ปุโรหิตแปลงชี้แจงว่า ลูกรักพวกเราไม่ใช่ฤาษีหรอก นี่คือพระราชา เราคือพ่อของเจ้าเอง ทำไมพระราชากับพ่อถึงต้องปลอมเป็นฤาษี หัตถิปาละกล่าวถาม ก็เพื่อมาทดสอบเจ้าดูไงล่ะ ปุโรหิตตอบ ทดลองข้าพเจ้าทำไมกัน หัตถิปาละถาม ก็ทดลองดูว่าถ้าเจ้าเห็นเราแล้ว หากไม่คิดออกบวชเราจะอภิเษกเจ้าให้เป็นพระราชา โอ้ ท่านพ่อ ข้าพเจ้าไม่ต้องการราชสมบัติเลย ข้าพเจ้าอยากบวช หัตถิปาละกล่าว ไม่นะลูกรัก ยังไม่ถึงเวลานะ เจ้าจงร่ำเรียนวิชาแสวงหาความรู้ เพื่อหาทรัพย์ให้บุตรธิดาเจ้า แล้วค่อยออกบวชตอนแก่ละดี คนบวชตอนแก่เป็นคนมีความคิด พระอริยเจ้าก็สรรเสริญ ปุโรหิตกล่าวด้วยอาการหวาดหวั่น วิชาเป็นของไม่จริง ลาภสักการะเป็นของไม่จริง ใครๆจะห้ามความแก่ด้วยลาภไม่ได้เลย สัตบุรุษสอนให้ปล่อยวางกามคุณเสีย สัตว์ทั้งหลายย่อมมีกรรมเป็นของตน หัตถิปาละกล่าว มารดาบิดาเจ้าแก่แล้ว หวังจะได้เห็นเจ้านานๆสักร้อยปีนะ พระราชาตรัสบ้าง เหตุไรพระองค์ตรัสเช่นนี้ ขอเดชะพระราชา ความเป็นสหายกับความตายนั้นไม่มีทางเลย มิตรไมตรีกับความแก่จะมีแก่ผู้ใดได้ เรือที่ท่าน้ำ รับคนฝั่งนี้ไปส่งฝั่งนู้นแล้ว ย้อนกลับรับคนฝั่งนู้นส่งฝั่งนี้ ฉันใด ความแก่ชราและเจ็บป่วยก็นำเอาชีวิตสัตว์ไปสู่อำนาจแห่งมัจจุราชอยู่เนืองๆ ขอพระองค์ดำรงอยู่เป็นสุขเถิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ได้เร่งรุดเข้ามาใกล้ข้าพระพุทธเจ้า ผู้กำลังทูลสนทนากับพระองค์อยู่ทุกทีแล้ว ขอพระองค์อย่าทรงประมาทมัวเมาเลย หัตถีปาละพูดจบก็ถวายบังคมทูลลาพระราชา กราบลาบิดาผู้คงมีสีหน้าตกตะลึง พูดอะไรไม่ออก แล้วพาบริวารของตนออกบรรพชาทันที มหาชนบางส่วนก็ตามไปบวชด้วย เพราะคิดว่าการบวชคงต้องเป็นสิ่งดี เมื่อเดินไปถึงริมแม่น้ำ หัตถิปาละเพ่งมองดูน้ำ แล้วเจริญกสิณบริกรรม ยังฌานให้เกิดได้แล้ว ให้โอวาทมหาชนอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำนั้น ส่วนพระเจ้าเอสุการีกับปุโรหิตก็ตั้งความหวังไว้ที่บุตรคนที่เหลือ ได้ไปทดสอบกับบุตรคนรอง โดยนัยเดียวกัน เมื่อพี่ชายของข้าพเจ้ายังอยู่ไฉนเศวตฉัตรจึงมาถึงข้าพเจ้าก่อนล่ะท่านพ่อ อัสปาละกล่าวอย่างสงสัยที่เห็นพระราชาเสด็จมากับปุโรหิตเพื่อมอบราชสมบัติให้ตน ลูกรักพี่ชายของเจ้าไม่ต้องการราชสมบัติตอนนี้ไปบวชแล้ว ปุโรหิตกล่าว จริงเหรอพ่อ ตอนนี้พี่ชายอยู่ที่ไหนหรือ บุตรชายถาม พำนักอยู่ริมฝั่งแม่น้ำใกล้ๆนี้เอง ปุโรหิตตอบข้าพเจ้าเองก็ไม่มุ่งหวังราชสมบัติที่เหมือนน้ำลายที่พี่ชายบ้วนทิ้งแล้วหรอกนะพ่อ สัตว์ทั้งหลายผู้โง่เขลาเบาปัญญาย่อมไม่อาจทิ้งกิเลสกามได้ แต่ข้าพเจ้าทิ้งได้ กามทั้งหลายเป็นเปลือกตมที่ข้ามออกไปยาก มันทำให้สัตว์จมลง มีจิตเลวทราม เมื่อก่อนนี้ข้าพเจ้าได้ทำกรรมหยาบช้าไว้มาก ผลแห่งกรรมย่อมมาถึงข้าพระองค์ ข้าพระองค์อย่าได้ทำกรรมอันหยาบช้านั้นอีกเลย อัสปาละกราบลาพระราชาและบิดา แล้วพาบริวารไปหาพี่ชาย พระราชากับปุโรหิตคอตกผิดหวัง เดินไปหาบุตรคนที่สามต่อไป ส่วนหัตถิปาละนั่งอยู่บนอากาศ แสดงธรรมแก่อัสปาละแล้วกล่าวว่า น้องรัก สมาคมนี้จะใหญ่ยิ่ง ขอให้พวกเราจงรออยู่ที่นี่ก่อนเถิด เมื่อพระราชากับราชปุโรหิตมาถึงบ้านของโคปาละก็ใช้อุบายเดิมทดสอบ แต่โคปาละปฏิเสธราชสมบัติทันที แล้วขอลาออกบวช พระราชากับปุโรหิตอ้อนวอนให้รอสัก สองถึงสาม วัน เพื่อให้เห็นหน้ากันนานๆก่อน โคปาละก็กล่าวว่า ความดีควรรีบทำวันนี้ ไม่ควรผัดเพี้ยนว่าจะทำพรุ่งนี้ ผู้ผัดผ่อนงานที่ควรทำวันนี้ ว่าจะทำพรุ่งนี้ย่อมเสื่อมจากการงานนั้น กล่าวจบก็พาบริวารไปหาพี่ชายที่ริมน้ำเพื่อออกบวชทันที แม้บุตรคนเล็กสุดคืออชปาละก็ทำเช่นเดียวกัน พากันไปหาพี่ชายที่ริมน้ำออกบวช ปุโรหิตสิ้นหวังแล้ว พลันคิดว่าลูกๆทิ้งเราไปบวชหมดแล้วเหลือแต่เราคนเดียวเป็นเหมือนมนุษย์ตอไม้ แล้วเราจะมัวอยู่ไปทำไม ออกบวชดีกว่า จึงประชุมมหาเสนาประกาศว่า เราจะไปบวชกับบุตรของเรา พวกท่านเล่าจะทำอย่างไรต่อไป เหล่าเสนาบดีมองหน้าหารือกัน แล้วกล่าวว่า นรกเป็นของร้อนเฉพาะท่านผู้เดียวก็หาไม่ มันก็ร้อนสำหรับพวกเราด้วยเหมือนกัน พวกเราจะไปบวชด้วย ฝ่ายภรรยาปุโรหิตรู้ข่าวว่าสามีจะไปบวชคิดว่าลูกและสามีของเราพากันไปหมดสิ้นแล้ว แล้วเราจะมัวอยู่ทำไมกัน เราก็จะไปบวชเช่นกัน จึงเรียกภรรยาของเหล่าเสนาบดีทั้งหลายมาแจ้งว่าเราจะไปบวชกับลูกชายของเราแล้วนะ ภรรยาของเสนาบดีเหล่านั้นก็พากันกล่าวว่าพวกเราก็จะขอบวชบ้าง ทั้งหมดจึงออกเดินทางไปริมแม่น้ำนอกเมืองหาหัตถิปาละ การต่อมาพระราชาก็ประสงค์จะผนวดด้วย ตรัสเรียกอำมาตย์ทั้งหลาย และแจ้งความประสงค์แล้วตรัสถามว่าท่านทั้งหลายจะทำอย่างไรกันต่ออำมาตย์ทั้งหลายกราบทูลว่า ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็จะขอบวชด้วยพระเจ้าข้า พระราชาพร้อมหมู่อำมาตย์จึงพากันไปริมน้ำหาหัตถิปาละ ชาวเมืองที่หลงเหลืออยู่รวมตัวกันไปสู่ท้องพระโรง ทูลอ้อนวอนขอให้พระมเหสีครองราชสมบัติสืบไป พระราชเทวีตรัสตอบว่า วันเวลาล่วงเลยคืนวันผ่านไป วัยเราก็แก่ลงลงไปตามลำดับ ตัวเราจะทิ้งกามทั้งหลาย แล้วเที่ยวไปผู้เดียว เราจะเป็นผู้เยือกเย็น ก้าวล่วงความเกี่ยวข้องทั้งปวง พระราชเทวีตัดสินพระทัยออกผนวดเหมือนพระสวามี จึงมีรับสั่งให้เรียกภรรยาของอมาตย์ทั้งหลายมาเฝ้า ตรัสถามว่า พวกเธอล่ะ จะทำอย่างไรกันต่อไป เหล่าภรรยาอำมาตย์กราบทูลว่า พวกหม่อมฉันก็จะบวชด้วยเพคะ ทั้งหมดจึงพากันออกจากพระนครไปริมฝั่งแม่น้ำ หาหัตถิปาละกุมาร ขณะนั้นเมืองก็เดือดร้อนโกลาหลกันทั่ว พระราชาและพระเทวีทรงไปผนวดแล้ว แล้วพวกเราจะอยู่ทำไมกันเล่า ประชาชนต่างพากันทิ้งบ้านเรือน ทั้งๆที่ยังมีสมบัติเต็มบริบูรณ์ ต่างจูงลูกหลานออกไปบวช ผู้คนทั่วทุกซอกทุกมุม จูงมือกันมุ่งหน้าไปสู่ริมน้ำ ราวกับไปชมงานมหรสพตามโรงร้านตลาดทุกแห่งหน มีสิ่งของวางแบแผ่ไว้เกลื่อนกลาด ไม่มีผู้ใดแยแสสนใจทรัพย์เหล่านั้นเลย แม้แต่จะชายตามอง ไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งเหลียวแลกลับมาดูเลย พระนครทั้งสิ้นว่างเปล่าไร้คนดุจเมืองร้าง หัตถิปาละเห็นว่าคนมาหมดทั้งนคร ก็พาทั้งหมดไปยังป่าหิมพานต์อันน่ารื่นรมย์ ท้าวสักกะเทวราชทรงแลดูก็เลื่อมใส รับสั่งให้วิสุกรมเทพบุตรลงมาสร้างอาสมที่พักกลางคืนและที่พักกลางวันขั้นเป็นระยะระยะ มีกระดานพิงหลังที่ฉาบปูนขาวสะอาดในสถานที่ทุกแห่งหน มีสุมทุมพุ่มไม้พร้อมดอกไม้นานาพันธุ์ ยังมีที่จงกรม บ่อน้ำใส และไม้ให้ผลดกอยู่ประจำแต่ละอาสม หัตถิปาลกุมาร เข้าสู่อาสมแล้ว บรรพชาเป็นฤาษีพร้อมกับให้ทุกคนบรรพชา มอบอาสมให้นักบวชหญิงอยู่ตรงกลาง ถัดมาให้นักบวชหญิงชรา ถัดมาอีกให้นักบวชหญิงวัยปานกลาง ส่วนชั้นนอกสุดให้บรรพชิตชายทั้งหลายอยู่รายรอบ ต่อมาพระราชาต่างเมืองทรงทราบว่านครนี้ว่างร้างกษัตริย์จึงรีบยกทัพมายึดพระนคร เมื่อเสด็จมาถึงทรงทอดพระเนตรเห็นทรัพย์เกลื่อนกลาดให้เกิดฉงนพระทัยยิ่งนัก ทรงเกรงกลัวว่าทรัพย์นี้จะมีภัยร้ายจึงมิกล้าไปแตะต้องทรัพย์ เมื่อสืบสวนขี้เมาที่หลงอยู่ตามซอกหลืบจนได้ความทั้งที่มิน่าได้ความ ทรงดำริว่า เห็นทีว่าการบวชต้องมีคุณค่าโอฬารยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์เหล่านี้แน่แท้ จึงเสด็จไปหาหัตถิปาละฤาษี ได้ฟังธรรมแล้ว พากันออกบวชหมดทั้งกองทัพ ต่อมามีพระราชาต่างเมือง ยกทัพมาเช่นนี้อีกหกกองทัพ ได้ออกบวชตามหมด อาสมมีปริมณฑลถึงสามสิบหกโยชน์ พื้นที่เต็มบริบูรณ์จนหาที่ว่างมิได้ ฤาษีรูปใด นึกถึงอกุศล หัตถิปาละก็แสดงธรรมแก่ฤาษีนั้น พร้อมบอกวิธีเจริญพรหมวิหาร ภาวนาบ้าง กสิณภาวนาบ้าง จนฤาษีเหล่านั้นทำฌานและอภิญญาให้เกิดได้ เมื่อละโลกแล้ว ก็ไปพรหมโลกบ้าง สวรรค์บ้าง บังเกิดเป็นมนุษย์บ้าง ตามแต่กำลังบุญ การนั้นราวกับนรกร้างว่างเปล่าสวรรค์เต็มเนืองแน่น ประชุมชาดก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประชุมชาดกว่า พระเจ้าเอสุการีในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระเจ้าสุทโธทนะมหาราชในบัดนี้ พระเทวีได้มาเป็นพระนางมหามายา ปุโรหิตมาเป็นพระมหากัสสปะ นางพรามณีได้มาเป็นนางภัททกาปิลานี อชปาลกุมารได้มาเป็นพระอนุรุทธะ โคปาลกุมารได้มาเป็นพระโมคคัลลานะ อัสสปาลกุมารได้มาเป็นพระสารีบุตร ส่วนหัตถิปาลกุมารได้มาเป็นเราตถาคตแล โอชีวิตใครลิขิตให้เวียนวน ล้วนเกลื่อนกลโทษกามซามแก่นสาร อยากแสวงสุขล้นพ้นพันธนาการ ช่างเบิกบานเลิกข้องเกี่ยวเหนี่ยวนิพพาน จากชาดกเรื่องนี้ สี่เทพบุตรมีนิสัยใฝ่พรหมจรรย์มาตั้งแต่เป็นเทวดาก่อนลงมาเกิด เพราะสั่งสมนิสัยเห็นทุกโทษและความไร้แก่นสารของกามมาหลายภพหลายชาติ จึงมีอัธยาศัยน้อมไปในพรหมจรรย์ได้เช่นนี้ การเป็นกษัตริย์เป็นที่หมายปองของชนทั้งหลาย แต่สายตาของผู้ใฝ่เนกขัมมะกลับมองว่าตำแหน่งกษัตริย์เป็นสิ่งที่ถูกกามคุณยั่วเย้า ยากที่จะทำตนให้หลุดออกจากกามได้ อีกทั้งยังสมบูรณ์ด้วยอำนาจ จึงยากที่จะมิให้หลงไหล ผู้ใดก็ตักเตือนได้ยาก โอกาสทำผิดพลาด ทำให้ต้องไปอบายนั้นมีสูงอย่างยิ่ง ทั้งเครื่องกังวลก็มีมาก ต้องคอยหวาดระแวงคนมาแย่งชิงยึดราชสมบัติอยู่ตลอดเวลา ทำให้บรรทมไม่มีวันเป็นสุข นิสัยเห็นโทษของกาม เห็นความไร้แก่นสารของกาม ปล่อยวางกามคุณได้ ไม่ติดในเรื่องเพศและสมบัติ และมุ่งแสวงหาสาระของชีวิต ทั้งหมดนี้จึงนับเป็นนิสัยในวิถีนักสร้างบารมีที่นับเนื่องเข้าในเนกขัมมะบารมีค่ะ